สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและเพื่อนๆสู้ผู้สู้คนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวกรนะมื้อนี้ มาในห้องครับ มาอยู่ในห้อง สิพาพี่น้องมา งมหอยพี่น้องมาเอาหอยบ่ได้งมดอกครับ มันขึ้นมาให้บ่าวกรเอาเองนะ เบิ่งครับเป็นบ่หอย หอยพี่น้องหอยหอย บ่าวกรพาพี่น้องมาเอาหอย นะครับหอย หอย หอยครับหอย บ่าวกรมาเอาหอยครับ หอยเป็นกือ มีแต่บักหอยครับเป็นบ่ หอยครับหอย มีทั้งหอยน้อยหอยใหญ่ บ่รอดดอกมื้อนี้หอย คุณนะ นะครับ บ่าวกรมาเอาหอยครับ จับหอย จริงๆหอยจูบนี่บ่บ่าวกรบ่ค่อยมักปานใดหอยจูบ บ่าวกรมักหอยหงาย โอ้ยยุงก็หลายพี่น้อง มืองมไปใส่ก็มีแต่หอยบุญครับอู้ ปาด เศร้า เศร้าจังได้ก็มีแต่หอยครับ หอย หอยหลายคัก พี่น้อง หอยหลายขนาด พี่น้องค่อยๆหาหมองว่างกล้องบ่ได้ เดี๋ยว หอย หอย ว้ายหอย ว้าวหอย ว้าวหอย หอย ว้าวว้าวหอยว้าว อ้วน หอย หอยหลายๆพี่น้อง โอ้ ว้า หอย สุสานหอยเลยตัวนี้นี่ หอย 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 หอยพี่น้องหอย โอ้ พอละเอาซ้ำนี่ละ เอาซ้ำนี่เลยครับหอยเดี๋ยวจะพาเบิงเดี๋ยวเอาให้เบิงครับหอยหอยเต็มเลย นะพี่น้อง หอย อู้ เบิงเด้อเบิงคุณได้ตั้ง เป็น นั่นเลยนะหอย หอยว้าว ไปแล้วครับ